ครับหลักๆก็จะมี ใบไม้นะครับ ครับมีใบไม้นี่ ก็ผมจะใส่น่าจะประมาณสัก2 ส่วนนะครับ ใบไม้นะครับ แล้วก็ ปุ๋ยคอก ผมจะเป็นขี้ไก่นะครับ อันนี้ขี้ไก่ที่ผมเพิ่งดูตะกี้นะครับ เป็นขี้ไก่ไข่นะครับ ก็ใส่บอกคนจะใส่นักนะครับ มันจะเค็มนะครับ ตัวนี้มันจะช่วย เร่งขบวนการหมักให้ไวขึ้นครับเพราะมันเค็ม แล้วก็มีจุลินทรีย์ตัวที่ดีนักนะครับ แกบดิบนะครับ ที่ผมเอามา หลบให้ไก่ ไข่ของผมที่อยู่ในเล้าไก่นี่นะครับ ก็เมินแล้วนะครับ พอดีโดนฝนมันก็ เหมือนกับหมักในตัวนะครับ ก็เปียกนะครับ เดี๋ยวผมไปส่วนผสมของดินปลูกของผมแถมส่วนผสมหนึ่งนะครับ ครับและนี่ก็เป็นขี้ไก่นะครับขี้ไก่ ไก่ไข่ผมที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ อันนี้ก็หมัก ยังไม่ได้หมักเต็มที่นะครับ เพราะว่าเอามาใส่กระสอบไว้นะครับ แล้วก็โดนฝุ่น มันก็เป็นการหมักในตัวแต่บ่สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวผมต้องไปหมักแฮมนะครับ เอาแต่ใจบันักนะครับ เพราะว่าขี้ไก่นี่มันจะเค็มนะครับ เดี๋ยวผมจะผสมดินผสมปลูกของผมให้ท่านผู้ชมได้ ดูนะครับ ส่วนผสมผมมันจะมี หลักๆก็จะมีใบไม้นะครับ อันนี้ใบไม้ ที่ผมกวาดกู้เจ้านะครับ จากการร่วงหล่นของ ใบไม้ที่บ้านผมนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะคุยให้ดู นะครับ นี่ผมก็กวาดมาแล้วก็เอามากองไว้ครับตามโคนต้นไม้ครับ มันก็ค่อนข้างที่จะ มีการหมักในตัวพอสมควรแล้วนะครับ ประกอบกับการโดนฝุ่นนะครับ ก็มีนักนะครับ แม่นหมดเลยนะครับแถวนี้แม่นหมด ครับ ครับหลักๆก็จะมี ใบไม้นะครับ ครับมีใบไม้นี่ ก็ผมจะใส่น่าจะประมาณสัก2 ส่วนนะครับใบไม้นะครับแล้วก็ ปุ๋ยคอก ผมจะเป็นขี้ไก่นะครับ อันนี้ขี้ไก่ที่ผมเพิ่งดูตะกี้นะครับ เป็นขี้ไก่ไข่นะครับก็ใส่บางคนจะใส่นักนะครับมันจะเค็มนะครับ ตัวนี้มันจะช่วย เร่งขบวนการหมักให้ไวขึ้นครับเพราะมันเค็ม แล้วก็มีจุลินทรีย์ตัวที่ดีนักนะครับ และหมักมันจะฮ้อนตัวนะครับตัวนี้นะครับ ครับเสร็จแล้วก็จะมี แกบโค้งแกบดิบนะครับ อันนี้แกบโค้งแกบดิบที่ผมมาลบ ปืนคือไก่ไข่ที่ในโรงเรือนไก่ไข่นะครับ ก็ผมจะได้ประมาณสัก ผมมีนักนะครับก็จะได้ประมาณสักส่วนปลายนะครับ อัตราส่วนนี้จะบอตายตัวนะครับ ครับ ก็หลัง จากตัวนี้แล้วนะครับก็จะมีดินนะครับ ดินก็ ผมจะใช้ดินที่เป็น เศษดินปลูกเก่าของผมนะครับ จากถุงปลูกต้นมงต้นไม้ครับ ก็จะเอามาใช้กลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อัตราส่วนที่ใส่ก็น่าจะประมาณสัก เกินส่วนก็ได้นะครับไม่ต้องใส่นักนะครับ เพราะว่าดินมันหนักแล้วก็ เหมือนไปส่วนผสมเขาจะย่อยสลายไปเป็นดินอยู่แล้วนะครับ ครับสังเกตดู ใกล้ๆครับมันจะมีไส้เดือนครับเนี่ยผมจะให้ดู นะครับจะมีไส้เดือน อันนี้เป็นไส้เดือน น่าจะเป็นไส้เดือนเมืองนะครับแต่ก็จะบางทีก็จะเจอไส้เดือนแอฟริกันนะครับเพราะว่าผมเลี้ยงไว้นะครับ อันนี้จะเป็นไส้เดือนเมือง พื้นเมืองนะครับ นะครับไส้เดือนทั้งนั้นเลยนะครับ ผมจะไปใช้สารเคมีนะครับ ที่บ้านผมนี่จะบ่ใช้สารเคมีบ่ใช้อย่างครับนะครับจะมีไส้เดือนอยู่นะครับนักนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมผสมเนี่ยผมจะต้องเอามันออกนะถ้าผมเจอผมจะเอาออกนะ กินดูนะครับเดี๋ยว มันจะเจอจอบเจอเสียม ที่ผมซับผสมนะครับ นี่น่าจะเป็นแอฟริกันนะครับ แต่ บ่แน่ใจแอฟริกันหรือไทเกอร์นะครับ น่าจะเป็น African Night Crawler นะครับ ตัวนี้ครับ เพราะผมเอามา เกยมาเลี้ยงในพื้นที่นะครับ แล้วผมก็ปล่อยมัน มันก็คงจะกระจายไปทั่วแล้วครับตอนนี้ครับ การผสมนะครับ ผมจะใส่ในกระบะปูนที่นะครับ อันนี้เป็นกระบะปูนเก่านะครับ ที่มันแตกแล้วนะครับ ก็ ใช้เสียมนะครับ ผมจะใช้เสียมงัดนะครับ เสียม แต่ถ้าใช้จอบนะมันจะลำบากครับ ใช้เสียมงัดง่ายๆครับ นี่นะครับ งัดขึ้นมาง่ายๆ คลุกเคล้าหลายๆรอบนะครับ ถ้าเสียมนี้เราจะบ่เจ็บแอวนะครับ ก็ค่อยงัด ก็ค่อยงัดไปนะครับ แต่ถ้าเราทำในสเกลที่ใหญ่ก็คงจะต้องมีพวกรถไถ รถ ครับ ถ้าเราทำในขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เราก็ต้องใช้รถ พวกรถผสมนะครับ ถ้าเป็นดินกล่อง ดินกล่องใหญ่นะครับ แต่นี้ผมทำเพื่อที่ว่าจะค่อยๆทำวันละน้อย เป็นการออกกำลังกายในตัวนะครับ ผสมรอบแรกนี่ก็ให้มันพอเข้ากันพอประมาณนะครับ ครับ ให้มันเข้ากันพอประมาณอีกก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนี้ผมจะใช้น้ำหมักมาผสมนะครับ ครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูน้ำหมักที่ผมหมักไว้นะครับ อันนี้เป็นน้ำหมักหลายอย่างนะครับ ที่ผมหมักไว้นะครับ จะหันมีหนอนด้วยนะครับ ครับ ถ้าใครกลัวหนอนนี่ก็น่าจะบ่ได้นะครับ ใจ๊บ่ได้ หรือว่าคงจะทำบ่ได้นะครับ อันนี้หนอนแมงวันนะครับ อันนี้นะครับ หนอนแมงวัน มันจะเป็นหมันนะครับ ที่หันเป็นตัวใหญ่ๆนี่มันบ่ได้ขยายพันธุ์นะครับ มันเป็นไข่ของมัน แล้วก็มันกินน้ำหมักผมแล้วมันสมบูรณ์นะครับ แต่ว่ามันบ่ได้ขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ แต่มันจะเป็นหมันนะครับ นะครับ แม่นหมดเลย ที่ฝานี่ก็แม่นนะครับ ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็น้ำหมักนี่จะบ่มีกลิ่นเหม็นนะครับ มันจะมีกลิ่นหอมนะครับ ใส่เลยนะครับ ตักแล้วก็ใส่ราดไปเลย ราดเลยครับ ผมจะใส่นักหน่อยนะครับ เพราะว่าน้ำหมักผมมีนักนะครับ น้ำหมักนี่มันจะช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ตั๋วตี้ดี แล้วก็จะช่วยหื้อก๋านย่อยสลาย ก๋านหมักเนี่ยได้ดี ขบวนก๋านย่อยสลายได้ดีขึ้นนะครับ ไวขึ้นนะครับ แต่ก็บ่ควรจะใส่จ๋นเละเกินไปนะครับ อันนี้ผมจะปอแล้วนะครับ ใส่ประมาณนี้ โอเค หลังจากนี้ผมก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากั๋นนะครับ ส่วนผสมเฮานี่บ่ควรจะแห้งเกินไปนะครับ ขนาดนี้ก่ำลังพอดีนะครับ ถ้ามันแห้งเกินไปนะ กระบวนการย่อยสลายมันก็จะบ่ดีนะครับ การทำงานของจุลินทรีย์มันต้องมีความชื้นตวยนะครับ จะทำงานได้ดี แต่ถ้าแฉะเกินไปก็บ่ดีนะครับ ชื้นแฉะเกินไปก็บ่ดี แห้งเกินไปก็บ่ดีนะครับ ต้องหื้อพอดีพอดีนะ ส่วนผสมนี่ผมผสมไว้เพื่อที่จะใจ๊ปลูกผักปลูกไม้ในบ้านของผมนะครับ แล้วก็ถ้ามันนัก ผมก็จะแพ็คใส่ถุงเอาขายนะครับ แต่ส่วนมากก็จะบ่ค่อยปอขายนะครับ เพราะว่ามันได้ปริมาณตี้ผมทำทีละน้อยนะครับ ถือว่าเป็นการออกกำลังกายในตั๋วนะครับ ถ้าเฮาใจ๊จอบนี่มันจะยากนะครับ แต่ถ้าเฮางัดอย่างนี้มันจะง่ายนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็ส่วนผสมน่าจะน้อย กว่านี้หน่อยนะครับ มันจะ กลนได้ง่ายนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมใส่ใบไม้นักไปหน่อย เพราะว่าที่บ้านผมใบไม้มันนักนะครับ ครับ หลังจากที่เราผสมคลุกเคล้า เข้ากันพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตักใส่ กระสอบนะครับ กระสอบก็บ่ต้องเป็นกระสอบใหญ่ก็ได้ครับ กระสอบไซส์น้อยก็ได้นะครับ เราจะตักใส่กระสอบแล้วก็จะหมักไว้นะครับ ไว้ในตี้ร่ม ตี้ร่มรำไรนะครับ ประมาณสัก เดือนหนึ่งนะครับ เหตุผลที่เราไว้ตี้ร่มรำไรเพราะว่าบ่หื้อมันแห้งนะครับ หื้อจุลินทรีย์ ทำงานในการหมักได้ดีนะครับ แล้วเราบ่ต้องมา คอยกลับกล่องอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเราหมักจี้นะ ถ้าเราเอาใส่กระสอบไว้ ผ่านไปประมาณสัก วันสองวันครับ มันจะฮ้อนขนาดนะครับ มันจะดีกว่านะครับ ถ้าเฮาหมักจี้แล้วเฮาไปใจ๊งานจะดีกว่า เฮาบ่หมัก เพราะว่าถ้าเกิดว่าเฮาไปใจ๊สดๆ จี้นะครับ เอาไปปลูก ผักปลูกไม้อย่างนี้นะครับ มันจะฮ้อนนะครับ พอมันฮ้อนเสร็จนะ มันก็จะทำลายระบบรากของต้นไม้เฮานะครับ เพราะว่ากระบวนการหมักของมันนะ มันจะต้องใจ๊ไนโตรเจน สูงนะครับ ใจ๊ไนโตรเจนในการย่อยสลายนะครับ ของจุลินทรีย์นะครับ มันก็จะดึงไนโตรเจนจากดิน จากต้นไม้ ไปใจ๊นะครับ ในการหมัก ในการทำงานของจุลินทรีย์นะครับ ก็ถ้าเฮาหมักอี้มันก็ จะผ่านกระบวนการหมักไปแล้ว มันจะเย็น มันจะเป็น ธาตุอาหาร ที่ดีนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะหื้อรากต้นไม้เฮา ดูดไปใจ๊ได้เลยนะครับ โอเคครับ ผมก็จะบ่ใส่นักนะครับ มันหนักนะครับ ใส่พอประมาณน้อยๆ ครับ เสร็จแล้วผมก็จะมัดไว้ ครับ ประมาณนี้ครับ แล้วผมจะตั้งไว้ที่ร่มรำไรนะครับ ตั้งนี้ก็ได้ครับ หลังจากที่เราใส่กระสอบเรียบร้อยแล้วก็เอามา เรียงกันไว้ในที่ร่มรำไรที่นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ เอาหาพลาสติกหรือว่ากระสอบหรืออย่างปิดไว้ก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็ปิดไว้ ครับก็เรียบร้อยครับ ก็ มัดทิ้งไว้เจ๊นะครับ บ่ต้องมาปิ้นกระสอบหรือกลับกล่องบ่ต้องยุ่งยากนะครับ ให้วันเวลาเขาทำงานไปเองนะครับคือจุลินทรีย์ทำงานไปเองนะครับ ในการหมักครั้งนี้นะครับ แล้วก็ ประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับ เดือนหนึ่งก็จะหายฮ้อนแล้ว แล้วก็ ไอ้พวก อินทรีย์วัตถุหมู่นี้มันก็จะย่อยสลายเป็น น้อยๆเปิ้นฮ้องว่าอย่างนาโนนะครับ เป็น โมเลกุลน้อยๆนะครับ เวลาเราไปปลูกพืชปลูกไม้กระถางไม้ดอกปลูกผักเนี่ยครับ หากของรากพืชพวกไม้ดอกอะไรอย่างนี้มันก็จะสามารถดูดไปกินได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมคลิปของผมครับหวังว่า คงจะได้ความรู้กันพอสมควรนะครับ ก็เป็นเรื่องราวเก่าๆนะครับ ที่ผมนำเสนอนะครับ ผมเคยทำหลายคลิปแล้วนะครับ ในการทำดินผสมปลูกนะครับ ก็อันนี้ผมก็มักหลุมไว้นะครับ นี่ผมพาท่านผู้ชมมาดู อันนี้ผมก็มักหลุมไว้เดี๋ยวผม เพื่อท่านผู้ชมได้ดูนะ อันนี้ผมก็ขุดหลุมนะครับ ขุดหลุมลึก กว้างประมาณเมตรคูณเมตรนะครับ แล้วก็ลึกประมาณสัก50 เซนนะครับ ผมก็เอาใบไม้นะครับ เอาใบไม้ผสม ขี้ไก่ผสมอย่างมักไว้ในหลุมนี่นะครับ ก็มันจะช่วยในการย่อยสลายได้ไวขึ้นแล้วเขาก็บ่ต้องมาคอยกลับกล่องอะไรอย่างนะครับ ก็เหมือนกับหลักการเดียวกับที่เราเอาใส่กระสอบไว้นะครับ มันก็จะจุลินทรีย์มันก็จะทำงานของมันไปเองนะครับ ครับ ก็ส่วนผสมก็บ่ต้องมา เป๊ะปะตายตัวจะอันจะอี้นะครับเรามีอย่างเราก็ใส่ใส่ไปนะครับ แล้วถ้าเราบ่มีน้ำจุลินทรีย์เราใช้น้ำบาดาลก็ได้ หรือว่าจะเป็นน้ำ ซาวเข้าน้ำข้าวหมายก็ได้นะครับก็ใส่รสลาดลงไปนะครับ แล้วก็ หาอย่างมาปิดไว้นะครับ แต่นี้ที่ผมเปิดเพราะว่าผมต้องการให้ ฝนนะครับ น้ำฝนมันตกไปแล้วมันจะได้จุ่มนะครับ ครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วแล้วผมจะ หากระสอบอะไรมาปิดนะครับ โอเคครับ จะได้ก็ เดี๋ยวเจอกันใน คลิปต่อไปครับ เจอกันในคลิปต่อไปครับ